ทุกคนครับ หลังจากที่ผมได้ทำการตกปลาแล้วก็ตรวจสอบปลาครับเพื่อนำไปแลกแต้มครับผมจนในที่สุดเราได้แต้มมาทั้งหมด 9,999 แต้มครับซึ่งก็ถึงเวลาที่เราจะนำแต้มทั้งหมดครับไปแลกเอาคันเบ็ดที่ชื่อว่า Powerful Fishing ครับโดยในคลิปนี้ครับเราจะมาดูกันว่าคันเบ็ดที่ชื่อว่า Powerful Fishing นะครับมันจะมีดีแค่ระยะเวลาในการตกปลาที่สั้นหรือไม่ครับผมโดยผมจะใช้เหยื่อตกปลา 100 ชิ้นนะครับมาทดสอบเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ปลาสีทองกันหรือเปล่างั้นถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยครับ หลังจากที่ผมตกปลาครบ 100 ครั้งแล้วนะครับ และนี่คือระดับของปลาที่เราได้กันนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ปลาสีทองกันเลย <laughs> ซึ่งก็อาจจะเป็นที่ดวงของผมด้วยแหละครับ สำหรับคันเบ็ดที่ชื่อว่า Powerful Fishing ระดับสีส้มนะครับ หากใครชอบความเร็วในการตกปลาก็สามารถไปแลกได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปแลกกันเยอะๆด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ